สวัสดีค่ะ ช่องสุหรรษาพาเพลินนะคะ วันนี้พามากิน บักข้อค่ะพี่น้อง ลูกอะไรนะคะ อีสานเขาจะเรียกบักข้อนะคะ แต่ว่าภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็น ลูกนะคะ เราก็แกะออก แล้วก็ทำน้ำปลาหวานโรยๆมา กับน้ำปลาหวานนะคะ จวดไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวสุดๆ เป็นผลไม้ทาง อีสานนะคะ บ้านเรานะคะ โอ้ย เมื่อกี้3 เม็ดไม่ไหวค่ะ โอ้ย สมคักพี่น้อง เปรี้ยวมากค่ะ บักข้อ บักข้อ เอ้ย เม็ดนี่ไม่กล้ากลืนนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็จะกลืนเม็ด แต่ว่าสุไม่ได้กลืนนะคะ เปรี้ยวสะใจมากค่ะ ไม่กล้ากลืนค่ะเม็ด เพราะว่ากลัวเดี๋ยวแบบ ถ่ายไม่ออก ลูกสดๆค่ะ ซื้อมาจากตลาด สดชื่น แซ่บ แซ่บคัก วันนี้อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ถ้าใครเคยกินจะรู้ว่ามันเปรี้ยวมากเลยนะคะ สำหรับคนที่ ไม่ชอบทานเปรี้ยวก็จะทานไม่ได้ค่ะ ตอนนี้มันก็จะมีอีกอันนึงก็คือ คอแลนนะคะ หรืออีสานบ้านเราเรียกว่าบักแง้วค่ะ แต่ว่าสุไม่เห็นเขาเอามาขายนะคะ ที่ตลาด อันนั้นก็อร่อยค่ะ ก็เปรี้ยว อันนั้นจะเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึง เปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวสุดๆ คือเหมือนมันจะเปรี้ยวแล้วเราต้องแบบ ตรงที่สีเนี่ย มันจะเป็นแบบ เราไม่กินเม็ดนะคะ เราจะกินแค่ข้างนอกมันก็จะเป็นนิ่มๆ มันก็จะแบบเหนียวๆ มันก็จะเป็นนิ่มๆนุ่มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบมันก็จะมีรสชาติคือเปรี้ยวอะค่ะ บอกเลยว่าเปรี้ยวสำหรับคนที่ไม่ทานเปรี้ยวก็จะทานไม่ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ช่อง YouTube สุหรรษาพาเพลินให้สุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ